สวัสดีครับ เบิ่งตับสดๆ พี่น้องเอ้ย ออเดอร์ครับผม ซื้อออกจากโรงงาน ตับสดๆ ครับ แบ่งออกไปแล้ว ตับอยู่นี่ก็ประมาณห้าอัน หกอันมั้ง ตับงัวหนุ่มครับผม เดี๋ยวก็จะตับงัวหนุ่มเลยสดๆ เลย ทางก็เป็นเนื้อครับผม 27 กิโล ซื้อออกจากโรงงานครับ เขาสั่งมา เลยได้จัดออกมาไว้ให้เขาครับผม นี่ สำหรับคนที่ถามมา ตับกับไอ้เครื่องในเขาบ่กินบ่ เขากินอยู่ครับ ตับ แต่ว่าเครื่องในเขาบ่สู้เท่าใดอยู่นี่ เพราะว่าเขาเฮ็ดบ่เป็นคือเฮา ตับเขาสิมาเฮ็ดแยม เฮ็ดอันนี้ทาขนมปังนำ พวกนี้ แนวทาขนมปังเขา เนี่ยครับผม ติดพังผืด
ตับจักโลนี่
ทาง 5 โล อย่างละห้า ตัวนี้ก็เป็นไส้ครับผม ในขอในหัวหน้าเพิ่นออกมา ตัวนี้เป็นบักอิหยัง บักไม้มัน บักฟัก อันนี้มัน เขาเอิ้นอิหยัง บักน้ำ เป็นบักน้ำมันครับ นี่ก็เป็นไส้ครับผม ปากหนามก็อยู่พุ้นครับ ปากหนามก็มีเด้อพี่น้อง นี่ ไส้อ่อนครับ ติดขี้เพี้ยนำ นี่ คันแทนาก็มี ดอกจอกก็มีครับ เดี๋ยวสิมาล้างทำความสะอาดแล้วก็สิรีดเพี้ยมันต้มครับผม เพี้ย เพราะว่ามีติดเพี้ยอยู่ พวกไส้อ่อนบ่ได้รีดเด้อ เพราะสิมาเฮ็ดไส้ขอดครับผม ยามยำถึงสิปุ๊ก ปุ๊ก ปุ๊กเลย สิมาอ๋อครับ คือกับอันนี้พี่น้องเพิ่นบอกมา FC เพิ่นบอกมาว่าอ๋อให้เบิ่งแหน่ เพิ่นว่า มื้อนั้นก็อ๋ออยู่ครับ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปนะมื้อนั้น อ๋อ แซ่บๆ ใส่ไอ้นี่ ผักอันนี้แหม ผักอีเลิศ แต่ว่าในต้นมันยังบ่บุ ผักอีเลิศก็ได้ มื้อนั้นอ๋อใส่ผักอีเลิศครับ โอ้ สุดยอดเลยกับพริกหน่วย จ้ำข้าวเหนียวคักขนาด บ่ได้อ่อม ใส่น้ำออจอนี่ คืออ๋อปลาเฮานี่ ใส่ขี้เพี้ยเอา นี่ครับ เป็นเนื้อสดๆ เลย เนื้อฆ่ามื้อนี้ครับผม นี่ ออเดอร์ส่งลูกค้าครับ ลูกค้าเขาสั่งมากับตับ ก็สิแบ่งไว้กินจักหน่อยครับ ลุงเพิ่นก็สิออกมาเล่นนำ นี่ตับสดๆ เลยพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาหาบ่ได้เนาะจั่งซี้ โลก็ประมาณ เนี่ยนี่โลประมาณ บ่แพงนะครับ บ้านเฮาก็ประมาณ 200 กว่า แต่ว่า 200 กว่าล่ะ บ้านเฮา 320 ถึง 380 แล้ว โลหนึ่งเนี่ยก็ได้ แต่ทางซื้อออกมาจากโรงงานก็มีส่วนลดครับ 30% นี่กับตับ ก็ซื้อออกมา เดี๋ยวสิมาเฮ็ดไส้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันอีกเทื่อครับ นะครับ นี่ซอยไว้เรียบร้อยครับผม ถ้าเป็นน้ำ
เนี่ย สมมุติมันเล่น
น้ำมันไส้ขอดครับผม โอ้ เฮาต้มแล้วค่อยสิมาซอยครับ ตัวนี้ไส้ขอดเด้อพี่น้อง ล้างออกแล้วมาขอดครับผม ตัวนี้เป็นไส้กับปากหนามครับ นี่ เดี๋ยวสิมาหมักครับผม ใส่ ตัวนี้บ่ได้ขอดนะ ตัวนี้ก็สิไว้จุครับนี่ คันแทนาตับครับผม เนี่ย แล้วก็ตัวนี้เขาเอิ้นอิหยังวะ หน้ามัน คันหน้ามัน เป็นร่องดอกจอกมัน เป็นจอกมันครับ เดี๋ยวสิมาลงต้มครับผม ต้มจนว่า แต่ว่าน้ำสิใส่อีกอยู่พี่น้อง เทเพียเรากำลังต้มครับผม กำลังต้มฆ่าเชื้อแล้วค่อยสิมากรองครับ กรองขี้เพี้ย เอาแต่น้ำมัน เดี๋ยวสิมาใส่เลยครับ ใส่เลย เดี๋ยวสิน้ำเพิ่มอีกอยู่ดอกว่า แต่ให้มันร้อนให้มันฟดคักๆ กันครับ เกลือเราใส่แล้ว นี่ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งครับผม สิมาเอาะขี้เพี้ยครับผมนี่ ตอนนี้เราสิมาใส่นี่ เดี๋ยวค่อยมาติดตามครับ หน้าตาสิออกมาจั่งใด ค่อยมาเบิ่งกัน ครับ อดบ่ได้ครับ เดี๋ยวสิมาก้อยนำ ตัวนี้ก็เป็นอันนี้ครับผม นี่ ใส่ครับผม ตัดเรียบร้อยแล้วล่ะ บ่ต้องหางามครับ เพราะว่าข้างในเป็นเพี้ยอ่อนอยู่ เอาจั่งซี้ครับผม นี่กับปากหนามครับ ทางนี้ก็สิมาใส่ขอดเฮามาพักไว้แล้วเย็นนะครับ บ่ส่ำกันดอก เพราะว่ามีเพี้ยข้างในครับ เพี้ยอ่อนอยู่ข้างใน นุ่มๆ อยู่นี่ การซอยจั่งซี้ เราต้องมาพักให้มันเย็นนะครับ ค่อยมาซอย คันมาซอยร้อนๆ บ่ได้เด้ ฟงใส่หน้าเด้ ต้องซอยจั่งซี้ครับผม ซอยเย็นๆ นะ นี่ครับ ใส่ขอดประมาณนี้เนาะ นี่ครับ นุ่มๆ นี่ บ่แม่นอันนี้เด้อนี่ นี่ บ่แม่นน้ำนะครับ เกลือหอมๆ เลย เดี๋ยวสิมาซอยครับผม ซอยลงหม้อต้มครับ นะครับ ตัวนี้เป็นหม้อที่ว่าเราต้มเพี้ย อันนี้ออกแล้ว นี่ครับ คันมันเย็นสิเป็นจั่งซี้เลยนี่ นี่ มันสิบ่ฟงครับผม เป็นก้อนเลย นี่ นี่ นี่สิเป็นก้อนโคลูจั่งซี้ครับผม นี่เห็นบ่ ยามเฮายำถือจั่งซี้ กึดกึดกึดเลย ลงไปต้ม ครับ เดี๋ยวมาซอยไปเรื่อยๆ ครับผม ซอยเบิ่งว่า การที่ว่าเราพักมาแล้วมันเย็นครับ แต่ว่าคันเราซอยร้อนๆ นั่นแล้วเลย ฟงครับ เราต้องมาพักให้มันเย็นก่อน ค่อยมาซอยนะ ใส่ขอด แล้วค่อยไปลงหม้อใหม่ครับ นี่ นี่ครับ เบิ่งดีละ บ่แม่นเห็ดเผาะวะ <laughs> ไปเบิ่งจั่งหนึ่งครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตามกัน นี่ครับ เดี๋ยวสิมาปาดตัวใหญ่ๆ ให้เบิ่งเด้อว่ามันสิเป็นจั่งใด นี่ครับ ข้างในก็สิเป็นจั่งซี้ครับ นั่นล่ะ โฟกัสบ่ นี่ครับ นี่มันสิเป็นจั่งซี้ นี่ครับผม นี่ ไปรอลงหม้อครับ นะครับ หลังจากเราใส่เกลือแล้ว นี่ครับ ขี้เพี้ยที่ว่าเอาอันนี้ออกมาแล้ว เอากรองออกมาแล้วครับผม เนี่ยใส่เกลือแล้ว ใส่ขี้เพี้ยลงไปเลย เดี๋ยวสิจ่งไว้เฮ็ดแจ่วนำครับ เฮ็ดแจ่วกับใส่ต้มนำจักหน่อยเนาะ นี่ครับ หมักอันนี้คนแล้วก็แช่ไว้ครับผม นี่คนจั่งซี้แล้วก็แช่ทิ้งไว้เลย ค่อยมาปรุงครับ ค่อยสิหอม เนี่ยแข็งนะครับ นี่ครับผม ลูกโดดครับ ถามเบิ่งติล่ะ โอ้ เก็บไปแล้วชุดหนึ่งพี่น้อง ไปเข้าฟรีซไว้ หลายชุดแล้วเหรอวะ บ่แม่นชุดหนึ่งดอก เก็บเลย เก็บเลย เดี๋ยวไปเก็บผักอันนี้เขาครับ นี่ครับ โอ้ พี่ทางพี่ก็หลายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เดี๋ยวเก็บไปเรื่อยๆ ครับผม นะครับ โอ้ย ผักอีเลิศเด้อพี่น้องนี่ พุ้นใบมะขามครับ กับใบยอ นี่ เดี๋ยวให้หนุ่มกอบ กรรไกรหนีบเลย แล้วต้นกล้วยบ่มีแต่แมงอันนี้บ้านเฮา
แมงกุลู
แมงกุลู นี่ครับ หนีบมา หนีบมา นี่แหละ ว่าแม่นปลูกว่าแม่นได้กิน คันหน้าหนาวตายหมด
กล้วย กล้วยหยังเกาะ กล้วยตานี ตานี
นะครับ
กล้วยตานี
เอาจักใบ
เอาเก็บมาโลด ใบใหญ่ๆ นั่น ตัวใดมันหอม เดี๋ยวมาเก็บใบกันครับ
ใบแก่มันเดี๋ยวใบ
นี่ครับ ถ้าเป็นย่างเขาครับผม กำลังสีเหลืองหุ้ยละ รอใส่ครับผม เราเปียไปแล้ว กับปากหนามครับ นะครับ ตบด้วยลูกโดดครับผม นี่ เดี๋ยวไปเก็บมา โอ้ สีสันครับ ต้มใส่ขวด ตัว สีสันขี้เพี้ยชัดๆ เลยครับ บ่แม่นต้มดอก ส่ำอ๋อ เพราะเฮาเหลือน้ำน้อยครับ ใส่ผักลงไปเลย ต้นหอมกับผักอันนี้ครับผม นี่ ใส่เลย เป็นอันเรียบร้อยครับ แต่เอาผักขะแยงไว้เนี่ย
นี่
ปิดฝาเลย เอ้ย ปิดไฟนะครับ ผักขะแยงเก็บมาจากข้างนอกพี่น้อง
โอ้ย จะวิ่งไปเมืองตาดี
เออ เดี๋ยว ปิดแล้ว ต้มอ๋อขี้เพี้ยครับผม อ๋อ ใส่อันนี้บ้านเฮาผักอีเลิศแล้ว ผักอีเลิศ ผักชีลาว มีบ่
โอ้ย มันถามแนวนี้อยู่ จะผักชีกินเหรอ
เนาะ อุ้ย ส่ำนี่ก็หอมแล้ว ปิดฝาเลย ย้ายเตาเลยครับ นี่เป็นอันเรียบร้อยครับ แซลมอนสดๆ ครับผม จัดมา เบิ่งตา นี่แหละสดๆ เลยพี่น้องเอ้ย แซลมอนไอซ์แลนด์ ตัวนี้อยู่ที่ 7,000 ครับคุณ ตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย คุณ ก็สิมาจุครับผม วาซาบิ แล้วก็จิ้มจุ่มครับ โอ้ย ล้างโฟมจนเต็ม ข้างล่างนี่สิเป็นหัวแซลมอนครับนี่ หัวไข่จังซี่เด้อพี่น้อง หัวใหญ่ครับ ไว้มาต้มแซ่บ นี่ หัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย คุณ หัวแซลมอนสดๆ ครับผม ข้างล่างนี่สิเป็นอันนี้ครับ เป็นท้องปลา สิมาเฮ็ดส้มปลาแซลมอนครับผม เอาท้องมันเฮ็ดส้มปลาแซลมอน รับรองว่า โอ้ สุดยอดแฮง กับไอ้ขั่วพริกครับผม ขั่วพริกหอมๆ ยำครับผม ข้าวเหนียวนะครับ ใส่พันเฮาครับผม สุดยอดเลยพี่น้อง เป็นย่างลิ้นครับผม นี่ ซอยมาเรียบร้อย ย่างนี้สิหมักใส่พริกผงนะครับ นี่บอกแดงๆ พริกผง พริกไทย สุดยอดเลยครับ คือย่างหอยบ้านเฮาล่ะ มาซอยครับ นี่สุดยอดเลยนะครับ ใส่พันครับผม โอ้ย ย่างเหลืองๆ พี่น้อง หมักพริกผงครับ เบิ่งดีละพี่น้องเอ้ย ย่างปากน้ำครับ เบิ่งก้อย เบิ่งก้อย ตากไปฝุ่นหมดแล้วครับ ท่านี่ก็สิ นี่ครับ ขี้เพี้ย เอาไปเทใส่ในอันนี้นะ ในอันนี้นะ บ่ ในอันนี้ ในถ้วย ถ้วยอ่อน เพราะว่าเพี้ยเขาต้มสุกแล้ว นะครับ หม่องมันแซ่บใส่เบิดเว้ย เออ นี่ละหม่องมันแซ่บ พุ่นน้ำขุ่นอุยๆ เลย
ใส่แล้วก็คั่ว
เนี่ย ลวกตับลวกเนื้อครับ คันแทนาอยู่นี่ ลาบสุก
เจ๊พี่ผู้รู้จะไปใส่เอาต้องเก็บไว้นะ
ลูกโดดนี่เด้ ใส่ในนี่ นี่ ลูกโดดนี่ มาเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ ครับ
บ่เคยหิว
มาพี่น้อง โอ้ย ลวกตับ มา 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 เออ เนี่ย ว่ามันเคยมาเฮ็ดเดี๋ยวนี้
อาจารย์นั่นเลย
นี่ครับ สุดยอดเลยหม่องนี้
ไม่ลุงสมนะ
เฮ้ย ลุงมากคือสิถึงทางนั่น เอาจานมาแบ่งให้ลุงมากเนี่ย ไปทางพุ้นเนี่ย
ปูเขาให้สาดนั่ง โอ้ย ปูสาด
ลุงมากน่ะ เจ้าไปนั่งผิดเด้เจ้านั่น
แม่นแล้ว มุ้ยหม่องนั่งเนาะ
ไปพุ้นแม่ทางนี่
บ่ต้องไปนี่ บ่ต้องพี่
เออ พี่ว่าผู้พันจูอยู่พุ้น
เจ้ามอน
เออ
เดี๋ยว อย่าฟ้าว ใจเย็นๆ
โอ้ย บรรยากาศนี่ มา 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 ถือจานยามา มา มา ลุงสม เออ แซ่บบ่ได้ดอก
มาลุงวิ
บ่ทันได้กิน มาซิมเบิ่ง มา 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 เข้ามานี่ นี่
โอ้ย
โอ้ย
มานั่ง มานั่งไว้
แล้วเอิ้นยากแท้เดียวนี่ เอิ้นกินข้าวดิ
ทางยกแล้วบ่
ยก ยก ยก
เป็นนั่งขาแล้ว
ส้อมก็บ่มา
บ่ บ่ พอแล้ว
นี่ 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 ซิมตัวนี้
อากาศหินอย่ามาเบิ่งนี่
มันหินแท้บ่เลย
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ว่ามาแม่นลุงสม
นี่ครับ ไส้ขอดครับ
นั่นล่ะ มื้อเขาก็จะเก็บใส่ถาดไปกินกับลาบ เจ้าย่างไปเอาเก็บไว้เลย
หอมดีครับนั่น พี่ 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 เออ ตัวนั้น ตัวนั้น บ่ บ่ พุ่น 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 ต้องเปลี่ยนถ้วยพุ่นมาพี่ เพราะใส่ถ้วยนั่นครับ สองถ้วยนี่
ทำกัน
บ่
ไอ้ใส่ทำกันตัวนี้
บ่ นี่ ตัวนี้นี่สุดยอดเลย หอมขี้เพี้ยนี่ ต้มไส้ขอด อ๋อ อ๋อ ไส้ขอดครับ
เอาเนี่ย
ใส่ผักอีเลิศ
เดี๋ยวได้นั่ง
โอ้ย มาซิเบิ่งเว้ย
มา
บ่ซิมให้สิเครียดเด้อล่ะ
มาซิมให้ร้านเนี่ยมันแซ่บ
เออ อุตส่าห์เฮ็ดให้กิน
ไปตกปลามาสองมื้อพุ้นเด้อ บ่ได้เฮ็ดงาน
เนี่ย
เอาก็ขอไปทางลูกแน่หน่อยนะ
เอาอันนี้บ่แบ่งไปหรอวะ
ใส่ขอดเขาท่าแล้ว
เฮ้ย มันก็แซ่บแล้วเนาะ
มาแม่ใส่ขอด
นี่คันแทนาก็มี จุ โอ้ย มีหมดทุกอย่าง
ก็มีสวนยางก็มี
นี่
มาลุงมาเว้ย
คันนาก็มี มีหมดทุกอย่าง
อุตส่าห์ร้านเด็กก็มากินแน่
มันก็แซ่บแล้วเนาะ
โอ้ย มันก็ของนี่แหละ หาซื้อไสบ่ได้เด้ นอกจากเฮ็ดขึ้นเอง
ของแสดงสุดยอด
หมากขมกับบี้ใส่อีก
เอาละติ
พ่อใหญ่เอ๋อเลย
หน่อยเดียว
เราบอกเอาลุงเลยสิ
หน่อยเดียว
ลุงสมก่อน
หน่อยเดียวเว้ย
มันยกมาหัน
เดี๋ยวเอ๊ะ เราออกกันจะเหตุนี่
ออกอีกมันหลายผู้ก่อน เอาผู้แบ่งยกไปยืนนี่ ว่าเห็นยกจักเทื่อยังมาเว้ายกกันนั่น
มึงที่ละ
ปากน้ำย่างหมักบักพริก สุดยอดเลย
มึงเทเหล้าเด้อ
นั่นน่ะ
บ่ส่งให้หลานเบิ่งได้ไหม
มา
ข้าวมันมักคักเลย
นี่แหละ นั่นแหละลุงสมนี่ ซิมเบิ่ง อย่าไปอันนี้นะ รอแก้วนี่นะ
เฮ้ย ยังบ่ทันแล้วเนาะ
พอแล้วบ่า
สิอ้าอ้อเด้ บ่คือผู้แก้วเต็มปากเด้
เตะซ้ายเตะขวา
เหลือผักเด้อ
นี่
มันเด้ค่ะ
เดี๋ยวก่อน คือบ่
โอ้
โอ้
เอาลูกเลยเนาะ
ลุงสมมาประกาศสุดยอดเลยเนาะ
พ่อจะยกเหล้าโทษกันแล้ว
รอบสุดท้ายเลย
อะไรแล้ว
เสียหลักของเฮาปีนี้ ผักข้างนั่นหญ้า
ปีหน้าไปแล้วเขาสิได้กิน ปีนี้เบิดแล้ว
บ่หรอก ชุดหลอดร้านเฮากินอ่ะ
ใส่แล้วแจ่วขมมัน
นั่นแหละ นั่นแหละ
ส่วนทั้งหลาย
โอ้ย แต่ยากกว่าไก่พี่
ตัวดำ ตัวดำ
เคยไหมเนาะ ต่อเพียงว่ามีเนาะ
มันหน่อยโพด บ่เต็มผงแก้ม
ข้าม จะรีบ
ข้ามถ้วยอันนี้
ลงไปให้มันอยู่
ข้ามถ้วยซุปไปกินถ้วยเดียว
โอ้ เผ็ดคัก
เดี๋ยวลุงกินเผ็ดบ่ได้
กินมาสองหน่วยเลย
เหมือนงานบ่ของเพิ่นน่ะ
ลุงหมากแล้วบ่บีเรากินเป็นหน่วยเลยแล้วว่ะ พี่หอมขวดมันแล้วว่ะเสียแล้วว่ะ
ลุงหมาก มันหันเลย
สามอย่างเลยพี่น้องเอ้ย
นี่ใส่เฮา
แซ่บๆ เด้อ
สองต้นนี่ห้ามเก็บเด้อ เพราะว่าของไอ้ฟ้ากับของไอ้ต่าย
บ่หัน
เก็บมาสุดต้น
อังคารพุธ
จอมื้ออื่นนางสิมาเอาอยู่
ท้องเสีย
ลุงกินหยัง
กินก้อย ก้อยปลาไปซ้ำอีก ก้อยปลาเหลือมาแต่พุ่นล่ะ มาใส่ตู้เย็นแล้วก็มาคั่ว มันก็แซ่บคือเก่าเนาะ
ใส่บุกคั่ว กินบ่หนูว่า
เนี่ย
เขาบอกว่าเป็นหยังมันถามไปถามมา
ถามไปถามมัน เอาเฮาหมดมื้อหมดเว็น คันมันเจ็บท้องนี่ติ เลยไปหาหมอ
ไปกินบ่หนูว่า
เหลือแต่จังหวะ
อันนี้ผู้ใดมาเผ็ดลูกบาทใส่
เผ็ดบ่
ตัวใดมันเผ็ด
แจ่วเนาะ
แจ่ว
นี่
ลูกหมากเราเดี๋ยวสอนให้เบิ่ง
เผ็ดอีหลีบักพริกตัวนี้ ขนาดเขากินเคิ่งขวดลุงสม
ข่อยว่าพอดี
ไปเคิ่งเคิ่งน่ะนะ ค่อยเผ็ดน่ะ
พอดีเกินจ้ำนั้นถึงในเปียงแจ่วนี่ โอ้ย ถือกายจงทึ่ง
บักพริกนั่น
มันข่อยเมาหรอก บ่เห็นเจ้าจ้ำถึง
เบิ่ง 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 นั่น นั่น ลุงหมากแล้วกิน เบิ่ง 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 เห็นบ่พุ่น
ลุงหมากเจ้าอย่ามาหยอกนะ
บ่แม่น มันบ่เผ็ดบักพริก มันคนๆ มันเผ็ด
บ่แม่นหรอก
บักพริกใส่มันสิเผ็ดบ่เด้ คนกินเข้าไปแล้วความสุขปากนะ
ยังมาแล้วกินมันก็เสีย
ตัวใหญ่เนี่ย ดูเลย ดูเลย
บ่แม่น เราบ่ได้หยาม
เออ เสียจังน่ะ บ่มาบ่
ลุงลงเป็นหน่วย
เหมางาน ยังว่า
เขาเฮ็ดงาน ยังว่า
ไปรับงานเหมาเขามื้ออื่นน่ะ
หน่วยสุกมันบ่เผ็ด
คือบักแตงโมนะลุง
อยากไปเจออยู่เฮือนคือกันละ หน่วยสุกบ่เผ็ด
บ่ บักแตงโมสุกมาก็บ่เผ็ดเด้
เขาว่าสิไปเก็บมากินกับข้าวของเจ้า
มื้อแล้ววะ
แล้วหน่อยจะมาบ่มื้ออื่น
ต้มเด็ดนี่ อ๋อ ไส้ขอดนี่ ใส่ไอ้น้ำนำ ใส่น้ำ
ใส่
ใส่ผักอีเลิศ ใส่
มาอยู่ต่างประเทศก็บ่อึด บ่อึดงัวกินนะบ้านเฮา
บ้านเฮาก็บ่อึด ต้องซื้อคือกันกับอยู่นี่
พอแล้ว พอแล้ว
อันนี้
น้าสาวอย่างน้าสาวตาลาย
เอาละติ เอาลุงเอา
ไม่ได้ขายเลยมื้อนี้
เอา
สีดำนี่ โอ้ย ตาลาย
พอแล้ว
อีกเป๊กเดียว
เครื่องเป๊กเบา
เดี๋ยวมึงไผมึงหมอน
เดี๋ยวมึงมาสิ
แล้วมึงให้กูเลยมึงหรอก
เนี่ย
มันจะ
เจ้ากรรมนายเวรถึงนายเวรแล้วอะ เจ้ากรรมยกแล้วเหลือนายเวร
บ่ บ่ ต้นไข่ว่า
การพนันเงินกิน
บ่ได้ขับรถหรอกลูก
ยังเหมือนเดิม
ฮะ
บ่ได้ขับรถ
มันบ่ได้ขับอยู่ มันใส่เหล้าโทกัน คนมันสุขภาพมันบ่ร่างกาย
สุขภาพมันบ่ร่างกายแล้วว่ะ
คือลืม
อาทิตย์นี้จะไปกินข้าวป่าอีก
มื้ออื่นแหละ อากาศดีดี
นั่น บ่ มื้ออื่นไปบ่ได้
บ่ มื้ออื่นเฮ้ย เขาเว้าถึง
บ่ มื้อวันอาทิตย์เด้อ
ดี อาทิตย์นี้อากาศดีดี
เป็นตา
เป็นตาไป
ปลามันแล่นยาวๆ อยู่นี่
มันเตรียมห้องให้แม่ส้มแล้วไปนอน
เดี๋ยวคนมาโทรถามเนี่ยนะ
โอ้ย
แล้วก็ว่าถึงอะ เป็นตาไป เป็นตาไปแท้ แต่ว่ามันทางยากในมื้ออื่นนี่แหละ
มันยาก
แต่ว่าอยากไปเขียนอยู่ลุง
แม่น เขียนเฮาบ่ไปจักเทื่อเลย
เออ ไป ไปได้อยู่เด้อ เขาเขียน เขียนให้ได้หลายเด้อ
แม่ส้มแม่
บ่ ตั้งแต่หัวปีพุ้น
เออ ตั้งแต่แรกๆ บ่ได้เอา 30 กีบมาพันเนาะ ส่ำนี้ก็คักแล้ว
บ่มีเนาะ
คันแทนาอันแฮงแซ่บมัน 30 กีบดอก
โอ้ ผ้าขี้ริ้วแซ่บเลยเฮาว่า
เนี่ย คันนาเนาะ ลุงหมากว่าเราหมัก
ตาคนเขียวดีเลย
บ้านเฮาเทิงหยำเทิงกำ
เออ คันนา
ลงสตอรี่
เออ กินแซ่บๆ พี่น้องเขาไปไหนผสม กินแซ่บๆ พี่น้องเบิ่งแน่ เขาถ่ายกล่อง
ใส่เลยกล้องมาใส่
อ้าว ลุงจะค่ำ
ตายแล้วเนี่ย กล่องเสียแล้วว่ะ
ตายแล้วเนี่ย
ถอดหมวกแน่ มันยังหล่อเว้ย
บ่ บ่ ข้าวบ่ถอดเว้ย
มาใส่หมวกใส่หยัง
สาวเฒ่าสำบายละ มื้อสาวสาวหน่อยเพิ่นไผไวไผไว
อยู่ไสแล้วอยู่นี่
บ่ไปไต่ขี้เดียนบ่
เอาอย่า เอาละ มันเข้าผู้อยู่ใกล้ๆ อยู่เด้อ เป็นหยังหน้าเขาบ่ได้ว่าซื่อผู้ใดเด้อ เจ้า
ร้านเลยบ่
ลุงหมากแล้วบ่ไปลุงหมาก
เออ
นั่นเราก็ได้
เขาบ่ได้ไปว่าผู้ใดเด้อ
หมาเป็นคนนิ่งๆ แล้วว่า
เลิกแล้วมื้อนี้
เดี๋ยวคนเดียวโปรตีนแล้วว่า
เข็ดแล้วเมีย
แล้วไปลงน้ำ
แล้วเมียน้อยติ
เป็นนอกอืดๆ แล้ว
ต้นนี้ผมเรื่องพอดีเลย
บ่ได้ใส่เพี้ยเพิ่มเด้ บ่ได้ใส่บี้เด้พวก
ของมัน
บ่ได้หยำเลยลุง
บ่ใส่ขี้เพี้ยนะ
มันละลายในปาก
บ่ขี้เพี้ยเนาะ บ่ขี้เพี้ยใส่ขวดเนาะ
ข่อยมักมันต้นนี้มัน
บอดมันบ่
บ่ น้ำมัน
น้ำมันบ่แยะ
โอ้ย บักลิ้นฟ้า บักลิ้นฟ้า
เออ ค่ะ
บ้านเฮาอันผู้เฒ่าเอิ้นก็บักลิ้นฟ้า แต่ว่าแถวอื่นเขาบ่ฮู้เด้บัด
เอิ้นบักสมอบ้านเฮา
แม่น สมอจ้า
เพราะยังเขาลำบากอยู่
นี่แหละมาออมมาอย่างเงี้ยก็แซ่บในตัวนี้ละ
ยังไม่ได้เดี๋ยวพอเอิ้น
มันหยำง่ายเด้อ
กินฮอด
บ่ มันง่าย มันเป็นเลือดอันนี้ซื่อ
ก็ได้กินอยู่แนวนี้ กินฮอดตาพอนี่ ได้กินคำนึงแล้วก็มีแฮงเนาะ
นะ พระเจ้าแล้วทางว่า เราเลยกิน
กินจนอิ่มพุ้นละ
ยังเกาะ เจ้ายังเกาะเพิ่น
เจียวฮ้อน
จิ้มจุ่ม
บ่แม่น เดิกกันไหม แจ่วเดิกกันไหม ยังเกาะ
ก้อยเดิก
ก้อยเดิก
จุเดิก ก้อยเดิก
จุเดิก มันก็เศร้าไข่เลยว่ะ
แล้วเดี๋ยวฟ้าดำแล้วก็เศร้า
แล้วเศร้า แล้วเศร้าอีกเหรอ
ก็มันก็ไปว่ามันยังได้ไม่
พอขายมันเลยกินจุเดิกก็เศร้าไข่เลยได้อ่านมัน มื้อนี้โทรหาเพิ่นว่าแต่แม่นเขาสิตักบาตรทำบุญมื้ออื่น เรียบร้อยแล้วเพิ่นว่า
บ่
เออ
เขาเก็บ
ถือกองบุญมื้อวานแล้วก็ตักมื้อเช้าเรียบร้อยเลย
แม่เขาเก็บบุญว่านเด้อ
มันหยาบบ่เลยแค่นั้น
เราบ่ได้โทรหาเจ้าก็ได้
ยำโลดแจ่วดี
เด้อ พี่เด้อ พวกลูกก็อยู่นี่ นี่เด้อ
บ่อยาก
เนี่ย
พวกลูก
หยิบไปแล้วก็ต้องหยิบเนาะลูก
โอ้ย
เอาไปหา
โอ้ย เราว่า
โอ้ย โอ้ย เราว่า คือกากเขาเนาะ
มันหลาย
พักใบ พักใบ พักใบ
มันหลาย คันซอยออก ซอยออก บ่ได้เลือกเลย
เขาก็ซอยแหละ บ่เป็นตอนจักใหญ่จักอันดอก
ของผม ยาวิตามินสกัดเย็นนั่น เจ้ากินมื้อละ 2 เม็ดเด้อ
กิน
มันจะหมดเร็ว
อันยายสอนน่ะ แล้วก็มาสั่งอีกสามกระปุกเลยลุงมาก ลุงมาก ยายสอนน่ะ
ก็หันไป
แล้วว่าเรากินแล้ว
ไปหนูนั่งอยู่
มื้อแล้วก็เศร้าๆ แล้วว่าดีขึ้นดีแล้วว่าเอาไว้ให้น้องสามกระปุกเลยแล้วว่า
ไม่แป๊บเดียว
ก็มันน่า
ดีมาก
คนสิหลับแล้ว
กูก็ย่างไปทีหลังหมู่ พอหมู่บ่พาลุกง่ายเพิ่นว่า
50 กระปุก แล้วอยู่สี่กระปุก
คนสิหลับ
ส่งมาอีกมื้อวาน มื้อนี้เนี่ย แกไปส่งให้ 28 ปุก
แต่ว่ามัน
ไอ้กอบจะขึ้นนั่งใกล้แท้
มันแน่นเฮ็ดงานนำนี่ยืนหลับแข่งกันล่ะ
แม่ยายม่วนยังว่ามึงก็บ่กล้าให้ลุงหมากแน่แล้ว
มือไปได้ ได้ว่า
เจอประสาทเฮามันไป
ความนั้น
เจอมือปัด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 
ฟ้าทะลายโจรเบิด
เป็นง่าดำเลยลุง
ง่าดำดีเท่านี้แล้วขาเราลอยๆ หัวเข่าเราแล้วดีขึ้น
ดี
แล้วลูกค้าที่สั่งไปรอบแรกเดี๋ยวนี้โทรมาสั่งเต็มเลย ก็ 50 กระปุกสิเบิดแล้ว ส่งมาอีกมื้อนี้ 28
แต่ว่ามันจะกระปุกขนาด
แต่ซ้ำนี่เรายังบ่อยู่เฮือนอยู่ลุงหมาก ได้กินหลายๆ
มึงยังบ่โทรอะ
โอ้ย แล้วก็ว่าเดี๋ยวก็บ่สู้เอิ้นกู
ที่ร้องมาซ้ำได้จังได๋ โอ้ว่าอันนี้บ่ เจ้าเป็นบ้าบ่พ่อใหญ่นี่โพดว่า เจ้านอนละเมอบ่ว่า บ่ บ่ บอกเขาเตี้ยอยู่บ่
แล่นมาหา
ใครอยู่บ่โทรศัพท์พอดีตี 2 อะ
เด็ก เออ เจ้าเป็นบ้าบ่ ตี 2 เลยเนาะ
เลิกกันเมื่อเลย
เจ้าสิไปไสมันน่ะ
ลุงไปตกปลาบ่
เออ ก็ไปตกปลา มันยังบ่ทันแจ้งดอก
โอ้
เพราะกันออกไปนะ
ก็บอกลูกก่อนเนาะ พ่อก็ตกใจ
ได้ยินแต่เสียงสอดมาในโทรศัพท์
เออ พ่อแล้ว พ่อแล้ว
ตำรวจเก้า ที่มาโทรไป ตำรวจเก้าบอกเจโทรไป กูบ่ได้นอนแท้มื้อนี้ว่า
เดี๋ยวมื้อนั้นน่ะนะ
ตำรวจเก้าหมู่อยู่บ้านโทรมาอีก
ใครโทร
คือว่ามืดๆ ว่าบ่มืดจังได๋ มันน้องก็อันตี 2 กูกำลังนอนว่าซั่นเนาะ
ไม่ได้นอนอยู่บ่ได้
ว่าอะไรจะแท้ก็บอกว่าอยู่เหรอ แต่ว่าไปฮอดโรงงานจักโมงก่อน งาน 7 โมงไปแต่ตี 5 พุ้น
บ่
เออ
ครับ
เฮ็ดโล
มื้อไหนกล้าผิดแล้ว พอดีว่าหน้าเขาไปเฮ็ดงานพอดี
เออ
ข้างบน
คือเราของโรงงานได้
มันมีเลย อยู่โรงงานมันมีเลย
โอ้ย บ่มีจังได๋ มัน
พัก 3 โมง
อิตาลีไปเรื่อยตัว
พอแต่พัก 3 โมงเปิด เขาเฮียนกักเลย แต่ไปกินข้าวว่าแต่เที่ยง ไปเบิ่งในนาฬิกา เขาไปเฮียนน่ะก็ยัง 3 โมง พัก 3 โมงครึ่งเนาะ อ้าว เนาะว่ะ เออ กลับคืนอีก
ซ้ำมื้อนี้แหล้ว พักบ่ายหนึ่งเนาะ
อุ้ย
ห่วยๆ เพราะอะไรเดียวว่าห่วยๆ เจ้หัวหน้า เอ้ย ลูกพี่เฮาคือขาหัก <laughs> ขาว่าสิโคเหม็นเหมือนไหม ให้มันแล้วแล้วเที่ยงนะ เนาะ บ่ายหนึ่งแล้วเดี๋ยวพักบ่ายหนึ่งมื้อนี้ มากินข้าวบ่ายหนึ่ง ห่วยห่วยห่วย เพราะว่ามันเหลือจักโลเพราะว่าไอ้เดียว ลูกพี่เฮาคือขาหักเดี๋ยวบ่เนาะ โอ้ย
มื้อสุดท้ายนำแล้วเนาะ ก็สิเล็งออกตัว
บ่ งัวหลายกว่าแล้วสิโทรมา
คือว่าไปอันผูกไว้แถวอันนี้ป่า
โอ้ย
บ้านเอื้อยก็ได้หลายอยู่หั่น
อันหยางนี่หยางมากเนาะ งัวบ้านเฮามันเบิ่งเด้เนาะ จักอาทิตย์หนึงนี่อ้วนคักละ
ไปผูกไว้ป่าเฮียนใหญ่ก็ได้ เอาหัวละ
ตัวใดมันขน
สูบมันลงคลองไว้เนาะ
ปากหนังมาให้ไปต้มนี่เด้อ บ่ได้กินต้ม
เด้ ข่อยหมักไว้อยู่สิตามมื้อนี่
บ่
ยังบ่ได้
หนังห้าวสามอยู่
ยังบ่ได้หมักอันเลย
ความหนามันเด้ ตามมาสิมาไอ้นี่ไปกี้เขาไปขอบ
หนังมันได้คูข้างนอกเลยหมอน
หนังคอ
เอาไป
เออ กะหนังคอนั่นนี่เพิ่น อันนี้เอายาหักเลยนี่
ต้มเว้ย ยำนุบๆ ดีตั๊ว
แล้วหนังคอนะ มาไว้ย่างไว้
หัวมัน หัวมัน
เอาอีหลีตั๊วเนาะ
หัวหนังนุบๆ สมัยภาษาซีแม่นเป็ดรู้ว่าเนาะ แล้วต้ม ป๊าด ยำ พุดฝรั่งจะได้ยินคนมาแต่คนว่า
แซ่บ เฮาล่น เฮาล่น
ก็เห็นก็แล้วแต่คน ล่นแล้วก็ฝรั่ง
ล่นแล้วก็ขูดเหลืองอุ้ย
เป็นงานมา แกะลูกแบบคนหนึ่งล่น คนหนึ่งขูด
คั่นล้าง
แม้แต่ก่อน
ดี เหลืองอุ้ย
พี่เอาไปทอดใส่กระเทียมเจียวนะ ห่อหวา พี่เอามาทอดคลุกรสดีเรียบร้อย
ต้มเปื่อย
เออ โอ้ย แซ่บ คั่วไปเจียวไป เจียวสาวคนละ
ก็ให้เอามาเจียวกระเทียม แล้วเจียวห้วยรสดีกินทั้งหมด
มันบ่มีหนังเนาะ มีแต่มัน
ยังกับบัดนี้ มันสิมันในคอได้ลำใส่เดียวๆๆ
ทางมันกินเหรอ
เฮ้ย มันอุตส่าห์เด้อ
บาดนี้คือมีแต่ผู้สา
เออ สั่งมาห่ออุดโหลดข่าวตาย
ว่าหันคือตวงซาง ตวงซาง บักพริกกะแนมนำกะบ่ทัน
ไม่เลย
บาดนี้เป็นซาซา
เริ่มแนมแล้วสิกินหยังวะวันนี้
อ้อ
ครับ สุดแซ่บเลยครับพี่น้อง นั่งจูบไปเรื่อยๆ ว่ากับลุงกับอันเนาะ
เผ็ดสุกขึ้นบ่เผ็ดว่ะ
อ้าว ไม่นั่นก่อน
เอาไปนี่บอกลุงใหม่แล้วบ่
ว่าที่เผ็ดดี
เอาบ่ ไม่แล้ว
เอาอยู่บ่
เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้แซ่บๆ นะครับผม คลิปหน้าเดี๋ยวสิเป็นเมนู
โอ้ จะมาทำไม
จิ้มจุ่ม เฮ้ย สิเป็นอันนี้ครับ กับปลาแซลมอนตัวใหญ่ๆ
เออ ที่มาแล้ว
ตัว 5 โลครับ 5 โลกว่า
ครับ
คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม
แนวสดๆ